สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจโบเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพร้อม โบงามๆเนาะพี่น้อง กำลังนั่งรออาหารอยู่พี่น้อง ก่อนอื่นก็ต้องขอบใจน้องสะใภ้ทาง กรุงเทพเนาะที่ฝากเงินโอนเงินมา ซื้ออาหารเลี้ยง เลี้ยงเจโบแล้วก็ครอบครัวเนาะ แต่บ่เห็นเอ่อซาบัวพาบ่ได้เข้ามา ซาบัวพาบ่ได้เข้ามาติดต่อซาบัวพาบ่ได้เนาะพี่น้องแต่ก็สิเอาไว้จงไว้ให้ซาบัวพากินนำ ฮะ เสียงโหลดใครมา
โหลดบี
ไม่ใช่น้ำไม่ใช่น้ำน้ำนะใช้น้ำใช้น้ำนะ
ขอบใจเด้ อ น้องแต้มน้องเติ้นบ่าวายส่งเงินมาให้
ใช้ใช้ ใช้น้ำนะ
ส่งเงินโอนเงินมาซื้ออาหารมาเลี้ยง
ใช้เอาน้ำใช้เอาน้ำน้ำทุบน้ำบ่
รู้ว่า
โอนเงินมาเลี้ยงอาหารเนาะพี่น้อง
น้ำตั้งอยู่นี่
กับอกขอบใจหลายๆเด้อให้บุญคำนำสู้เด้อ บุญคำนำสู้เด้อ ให้เฮงๆรวยๆถึงหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อ โชคมันร่ำรวยเนาะ ตอนนี้เราก็นั่งรออาหารขอบใจน้องเติ้ลเร็วๆน้องเติ้ลส่ง
ขอบใจ เด้อน้องเติ้ล
มาขอบใจน้องเติ้ลก่อนโอ้เหมือน ส่งมา
เอามาดู
ขอบใจน้องเติ้ลเร็วๆ เร็วๆเร็วๆขอบใจน้องเติ้ล ขอบใจเด้อน้องเติ้ลส่งเงินมาเลี้ยงอ้าย
โอ้ยหอม หอมหมักอร่อยเด้หอมหมักอร่อยหนังนี่นี่
ขอบใจน้องเติ้ลมาเสียเงินมาเรียกอ่ะ
อืม
หอมแท้
ขอบใจน้องเติ้ลส่งเงินอ้าวผมข่อยมันคือสีสังวางเลย
หอมไปสู่หมักอร่อยของกุมมากุมมาเป็นบาทเป็นบาท
เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าอาหารเฮามีหยังแหน่เนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าอาหารเฮามีหยังแหน่เนาะพี่น้องขอบใจน้องไผ่น้ำผากลาบมาให้ปู่กินเนาะ สั่งลาบมาให้ปู่กิน ตอนนี้มื้อนี้เจโบก็บ่ได้ไปไสอยู่น้ำพอพี่น้องอยู่เฮือน อยู่เฮือนอยู่น้ำพอโอ้ยเขียวกะวองเขียววองอ่ะยิ้มยิ้มเอ้ย มั่นใจ เขียววองเลยพี่น้องเป็นอะไรพญาแย้มสบายดี
สบายดีอยู่ดอก
สบายดีอยู่ดอก สบายดีพ่อแม่พี่น้องแล้ววะ
สบายดีเปิดพี่น้อง
เป็นอะไรมื้อนี่ อาการ
อาการมัน เป็นยังไงแล้วมันยังนั่งอยู่นี่แหละ สบายอยู่
บ่ บ่ได้อยากเล่นอย่างยังคือว่านี่บ่
บ่
เออ ว่านี่เพิ่นเป็นอยากเล่นบ่มีแต่อยากเล่น มื้อนี้ก็คือปกติเนาะ ตอนนี้ก็ รอรอถ่ากินข้าวอยู่พี่น้อง
มันเป็นยังไง
อาหาร ลูกสะใภ้ทางพู้นแหละ ทางกรุงเทพพู้น โอนเงินสั่งอาหารมาเลี้ยง
เออ
เลี้ยงปู่กับเลี้ยงป้าอยู่บ้าน อ้าวขอบใจแน่ลูกชายวายกับลูกไผ่เต็ม
ขอบใจเด้อลูกทุกคน
น้องเติ้น
อืม อืมสบายดีเบิดทุกคน
โอนเงิน โอนเงินมาซื้อของกินให้พอกินเอาให้พ่อลูกดู
อืมขอลูกร่ำได้รวยเด้อเก็บเงินได้หลาย
เอาไป
อืม
ๆอยู่ดีมีแห้งทุกคนในลูกก็ได้ อืม
เอ๊ะ
อยู่ดีมีแฮงมาทุกคน สาธุอเมเติ้น <laughs> พระอรหันต์ให้พรและสาธุอเดเติ้น
สาธุสาธุลูกให้รวยเบิดทุกคนลูกก็อยู่ดีมีแห้ง
เมื่อนี้พ่อใหญ่แย้มสิกินลาบเป็นมื้อแรก เดี๋ยวมาเบิ่งว่าพ่อใหญ่แย้มสิกินข้าวแซ่บส่ำใดเนาะพี่น้อง
เสพดอก
เดี๋ยวถาเบิ่ง
เสพดอกเขาเขาบ่เป็นตะกิน เขาแข็ง
ข้าวแข็ง ติบขาวไปติบขาวมาลูก
เขา
เพื่อนเราชิมาหัว
ไปเตรียมมาเมียเลยเป็นอะไรก็เป็นอะไรเมื่อวานนี่เป็นอะไรซัมมาปี
เป็นดินน่ะ มันจะติดเป็นดินโดนน่ะ
มันอยากเต้นไปน้ำดินน้ำดอน
อืม
เออ
คือเป็ดคือไก่
ไปตัดมา
อยากเต้นคือเป็ดคือไก่
ไปตัดมาเนี่ย
บ่ได้เมื่อยบ่ละบาดนี้ไปเต้น
ปกติธรรมดาอยู่เมื่อยก็บ่แห้ง
มากเลย
ปกติธรรมดาบ่ได้เมื่อยได้หมอย โอ้ มันอยากเต้นก็เต้นเลย
อืมแป๊บเดียวถั่ว
เต้นไปเต้นไปหอบเพื่อนหอบซ่านนี่
เต้นไปจนฮอบฮอบเพื่อนฮอบซ่านว่านี่
น่ะมันคือมันว่ามันคือเต้นเถอะ
เออ อืม
โอ้ยถึกไว้วันนี้ถึกไว้
อ่าแม็ก แม็กเซนเจอร์มาแหละพี่น้อง
แม็กเซงเจอร์ อ่าแม็กเซงเจอร์นะจะคิดถุงละยี่สิบบักนา
ป้าโทของกิน ที่ลูกไผ่ support ส่งมา
ถุงละสี่สิบบัก
support เลี้ยง เลี้ยงปู่ อ่าสบายดีทักทายกล้องดูบอลโลตัส
อย่าซัมบีเก่ายังบ่ทันเห็ดเด้อ แม็กเซนเจอร์เขาคือผู้จักกับยูทูบเบอร์บานสบายดีท่านผู้ชม
น้องเวีย
ว่าเรื่องท่านผู้ชม
โอ้ยเขาก็เรียกว่าลาบซีนได้เลย
อ่ามีอะไรบ้างเอาออกมาแนะนำหน่อย
น้ำซื่อๆพี่น้อง
น้ำก๋วยเตี๋ยวบ่
จักแหละ
ก๋วยเตี๋ยวจากสุด
อันนี้ก็เส้นซื่อๆมันบ่ตีงบ่หนึ่ง
แยกไปให้บัวผ้ากินน้ำหน่อยเด้อ ไปเอาถ้วยมาอีกลูกไปเอาถ้วยมาเวีย
อันนี้น้ำส้วม อันนี้น้ำส้วม แดกเลยพี่น้องแดกเลยแดก
ไปเอาถ้วยมาลูกเวีย
สวบเลย
อ๋อ
อ่าเท่าวันนี้เนี่ย
ชีแตกได้ ชีแตกดี เดือนนี้เอาไว้ให้เมียอ้ว
ว่า ว่าไม่สุภาพเลยนะมึง
โอ้ก็กินคือกันนั่นล่ะ เอ้าอ้ำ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 อันนี้กัน
อันนี้ลาบ
อืมสุภาพ
อันนี้ลาบลาบลูกไผ่ผากมาให้
สุภาพล่ะ อามี อ้ำอ้ำ
ลูกไผ่เห็ดมาให้ปู่กิน ขอบใจลูกไผ่ร้อยแน่
ไม่กินแล้วแหละ
ขอบใจเด้อ
นั่งแล้วไปแม่ไปเอาถุงมาถ้วยมาลูก
หืม
ขอบใจเด้อผมฝากลาบมานะ
ใจเด้อให้ค้าขายด
ต้องกินดอกอันนี้
ฝากขายได้ดีเด้อเลยเอ้ย
ีๆเฮงๆรวยๆ
เอาไปไปไปเอาถ้วยมา
โอ้ถ้วยมันมีแต่ถ้วยใหญ่
นั่นทอดอีกแล้วนั่นทอดอีกแล้ว
ลาบซีน
แล้วก็รับที่
ผักมุนๆไปเอามาลูก
ไปเบียร์ไปเอาน้ำกินมา ไปเอาน้ำกินบ่ให้บักเบียร์ไปเอา
ไปเอาซอยไปไปเอาซอยอ้ายลูกเร็วๆ
ไปเอาน้ำกินมาเบียร์ น้ำกินน้ำกิน
ตุ๊
เอานี่ให้โดดนี่เอามัน
เออเออเออ ไปไปไป
อ่าโถ หาถ้วยมาลูกหาถ้วยมา อันนี้ก็น้ำซุป
บักเสี่ยงเมียงบักขี้ตัวเป็น <laughs> มึงตัวซะกูเชื่อหมดเลย
อันนี้ลาบ
<laughs> เอาน้ำเย็นมามีบ่หมู
อ่าเดี๋ยวสิเทให้กิน
เอาน้ำเย็นมา
อันนี้ก็สิเทลาบให้พอแย่ๆกินเนาะโอ้
อ้าย
ขอบใจเด้อลูกไผ่ คุณอาหักผากลาบมาให้พอแย่ๆกินเนาะ
ใช้ขวดบ่
สี่ถ้วย
เป็นครั้งแรกตั้งแต่พอแย่ๆป่วยมานี่บ่ได้ให้กินอัน
เออดีละ
ของอยู่ของกินปะใดเนาะ เพราะว่า
ทำไมห้าถ้วยสี่หนึ่ง
คาลัมเนาะมีแต่คาลัมมีแต่
เดี๋ยวมามา
มีแต่ย่านพิษเนาะ มื้อนี้จะให้กินเป็นไงแซ่บอยู่พอ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
มันบ่ปานใดแล้วมันกายยามแหละ
ยังอีกแล้ว
เขาบ่เตะกับปานนี้เขาแข็ง
กายยามอีกเลย มีการกายยามแข็งนะเด้อ่อนจนสิเขียวบ่ได้
ง่วง
อืม
ก็ยังไม่ตัวตัวนี้น้อย
เออ
อ้าว มึงเห็นใช่ปะ
เฮ้ยหมูอาปากดูยิงแขนเด้อหมูวาย
ไอ้ไอ้ยังฮักหายแขวแขวฮักแขวโรงเรียน
อืมคนเงียบๆกำลังกินข้าวพี่น้อง
เป็นไดเวียปรุงอยู่ฮัม
พุ่งเถอะ
อ่านี่ใส่ไฟอยากใส่หมกพริกก็ใส่
นี่นะ
อ้าวขอบใจผู้ support หาเงินมาเลี้ยงดู
ขอบใจเด้อ
เอาเว้าดีๆ
<laughs> ผู้ได้ support นะ
แต้มก็วาย
โอ้ขอบใจเด้อไอ้วายเอ้ยพี่นางแต้มให้ร่ำให้รวยหาเงินขึ้นทุ่งหลาย
น้องต้นให้ร่ำได้ด้วยให้มีรางวัลที่หนึ่งเด้อ
เรียนเก่งๆ
เรียนเก่งๆให้
ไอเวียดิ ไอเวียขอบใจน้องเติ้ลนะไหม
อืม
อืมให้สู้ๆ
เป็นยัง
ขอบใจบ่าววายกับสาว
กำลัง
หมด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 
แต้มไหม
ใจแล้วสแตม
ไม่ใช่หมดนะ
ไปซื้อเคยให้กิน
มันหมดหมดหมด
ฝากเงินมาเลี้ยง
มัน
เอาไว้ลูก
เบิ่ง
อ่าพอยังเงียบกินพี่น้อง
อุ้ยปวดแท้ ปวดหัวเลยเขียว
อืม
ขอบใจผู้
ต้ม
เออ
ขอบใจเห็นผู้เฮ็ดศพนี่นะเฮ็ดผู้ผักเด้อผู้ผักเด้อผักกำนุนได้
พี่ช่างมันรู้แหละ ปุ้งแล่ตัด
ขอบใจผู้เห็ดละผักหมุนมาให้
ไปตัดของเรา
อืม
ถือกปาก
น้ำตา
อืม
ใส่เบิ่งเบิ่ง
ยำได้สบาย
ปุ้งแล้วเลยครับ
แล้วกูสิปรุงอะไรมันแสบเลย
ยังนี่
ใส่พริกใส่หยังให้น้องให้ร้านแนะนำสมนำเซลหมดสุอัน แนวละ
มันแสบแล้วสิใส่อยู่ติหมู
แนวละหน่อย ใส่แนวละหน่อย
แซ่บ แซ่บบ่ต้องใส่ดอก
มันแสบเลยละหมู
อืม
นะสิใส่ให้
อ่าพอใหญ่แย้มแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่คือขยะ ตอนนี้เราก็จะเทกิน อ่าโถ ตำหมั่วตำซั่วตำป่า โอ้โอ้มันสิความได้ลูกเจ้าสิเอา
เห็นได้เด้อนี่เห็นได้เด้อนี่
มันจะต่อ
อืมโตนกับป้าหั่นแหละ มันไกลพวกบ่จักห้ามดึงโต๊ะเขาอีก เอา
ดึงไข่
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
เขาเขาน้ำมันตกตกกัน
มันบอกงับ
ดึงเขาติ
หึ
เขาตกยังตกกัน
จักนี่
นี่เด้อพาขันยาเพาะ
มือหนึ่งก็จับถ้วย
เบิ่งซีมเบิ่ง
อืมแล้ว
ชาโบพาบ่ได้มากินน้ำพี่น้อง
อืม ผมแสบ ออกไปให้สาวบัวพากัน เบิ่งซีมกันเป็นไง บ่เลย
อืมไว้กินน้ำลัง กินข้าวก่อน ชิมก่อนพี่น้องเอ้ย
เอามักถั่ว
อืม
อืม
เป็นเอามาเอาหมักถั่วแล้ว
แซ่บพี่น้องเอ้ย ขอบอกขอบใจเด้อ ฝากมาเลี้ยงพ่อแม่ ด้วยเนาะ ให้ร่ำให้รวยเนาะ
มันคือเฉยๆว่ะ เผ็ดกับเผ็ด
แซ่บแซ่บ
อืม
เออลืมใส่อันนี้
จะใส่ร้ายได้มัน
กูแล้วทำ
สมเลย
ของไพ่นี่
ตาหลังไป เบิ่งดูมันต้องจัดจานบ่
อืมให้หมูเผ็ดเนาะไอ้ดัด
มันพริกประเภทนะ
มันเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ
ให้หมูเผ็ด
นี่
ไว้ไปกินหมด
ตอนนี้น้องเบียร์กำลังกินพี่น้องแซ่บปะลูก
จะ
อืมเยี่ยมมาจ้ะ น้องเติ้ลเบิ่งได้นี่น้องเติ้ล เบิ่งไอเบียร์กิน
ยิ่งปรุงก็ยิ่ง
เรียใส่พริก
ยิ่งงง
เบิ่งบาวโลตัสกินพี่น้อง
ลองกินไปหน่อย
อันนี้ก็ตำสัวตำหมัวตำป่า ตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้วแล้วก็ ขึ้นมานั่งเล่นอยู่พี่พี่น้อง ขึ้นมาเล่นอยู่เฮือนของ เฮือนใหญ่หรือว่าเฮือน แม่เจโบเนาะพี่น้อง แต่ไม่ได้ขึ้นมาเล่นจักเทื่อนี่ถึงเฮือนพี่น้อง เป็นเฮือนแบบโบราณพี่น้อง เป็นเฮือนแบบโบราณนี่พี่น้อง เมื่อก่อนก็แม่อยู่กับพ่อแม่บ่อยู่แล้วก็พ่อก็ลงไปอยู่เฮือนเจโบ น้องสาวก็บ่อยู่ ก็น้องสาวมาจากกรุงเทพก็คือน้องสาวอยู่เนาะ เป็นเฮือนโบราณพี่น้อง ทรงโบราณ อันนี้ก็สิเป็นบันไดทางลงเนาะทางลงเฮือน เจโบก็ขึ้นมานั่งนอน ลมเย็นดีพี่น้อง คล้ายๆบ้านตากอากาศเนาะพี่น้อง บนสิเป็นเมืองเป็นเฮือนโบราณเหมือนเมืองโบราณ เป็นเฮือนตากอากาศพี่น้องสบายสบาย มันอยู่สูงมันสบายเลยพี่น้องวิทย์ไก่วิทย์หมูวิทย์มา หมูหมาบ่สอเนาะเฮือนสูงพี่น้อง ถ้ามันได้อยู่เทิงนี่ก็บ่อยากลงหลุม เบิ่งท่านั่งเนาะพี่น้อง เจโบก็สิมานอนพักผ่อนนี่แหละพี่น้องเอ้ยลมเย็นเย็นมื้อนี้ อากาศดี ก็ คลิปนี้ก็สิได้ อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องลงเพียงเท่านี้เนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกขอบใจน้องไผ่น้องทรายเนาะ น้องเติ้นตะวัน พ่อแม่น้องเติ้นตะวันที่โอนเงินมาซื้อ แนวอยู่แนวกินเลี้ยง ป่าเนาะ เลี้ยงป่าก็เลี้ยงปู่ก็เฮงๆรวยๆให้มี สุขภาพแข็งแรง ให้โชคให้มาน ห่างไกลจากโรคโควิดเนาะพี่น้อง โชคมานร่ำรวยเด้อน้องเติ้นก็เรียนเก่งๆ บุญคำนำสู่สุขกายสุขใจ คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี